ไปแล้ว
ไปแล้ว ดันแล้วดันแล้ว
ลุงได้เลย
ไปแล้ว
แตะก้อนแตะก้อนก้อนไปนะแตะก้อน
ลุงจะกลับแล้ว อืมจะกลับแล้ว
อันนี้ อันนี้ ไม่อยากไม่อยากเป็นว่าเอาเป็นดีกว่า อาจจะสิ่งนี้ไหม จ้าดูจ้าจ้าจ้า จ้าเอาจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนเอาเงินเลยจุ๊บก่อนเอาเลย
ศูนย์แปด ไม่ศูนย์หก
จุ๊บก่อน นี่ อยากเข้าป้าเลยก็เข้าป้าเมื่อกินลูกเดียว อันนั้นมันคน หนึ่งกระเป๋าเดี๋ยวเราก็จะตามไป
ลืมกระเป๋า
จะไปแล้วเหรอครับ
จะไปแล้ว
เยี่ยมแล้วนะ
เรื่องหมูแรกเห็นไม่ได้ไหมก็เรื่อง
เออ
ฮะ
เขาก็หาโอนมา เดี๋ยวถ้าเขาโอนเขาแจ้งกัน
ส่งมาเลย มันนี่แน่เลย
มันนี่เขา
แล้วเจ้าเก็บตัวไว้แค่นั้น
นี่ไม่ใช่คนกินบอก
บอกกับมาเลยอ่านไลน์ อ่านมือเป็นมือ
จ้า
จ้าจ้าว่าไหม
จ้าจ้า
จ้าจ้าจ้าว่าไหมจ้าจ้าว่าไหมไอ้หัวจุกไอ้หัวจุก
บ๊ายบาย
จ้าจ้าหัวจุก
บ๊ายบายก่อนนะบ๊ายบาย
ไปเกณฑ์หน้าบ่ เป็นน้ำหนักหน้าซอยบ่
ยอดดูจริงๆหกพันสี่นะ หลังบ้าน ตอนสี่พัน ก็เฮา ตอนแรกมันอยู่หน้านี้เนาะหน้า ยูทูบเขากดอะไร แล้วก็กดดีๆ ยูทูบสตูดิโอ
สามเดือนเดือนยังไม่มี
จ้า
เอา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  โอ้เอาคู่เอาคู่ไปแยกดีจังจุ่มนั่น
ไม่ไหวนะ ไม่ เออ
เอาไปหาเฮ็ด
บอก รถจอดอยู่ รถจอดอยู่นะหลายหลายรถจอดอยู่นะ อยู่อันอยู่ทาง
จังคือมาคู่ไปหาเพิ่นให้เมื่อกี้นี้
ทาง
โอ้นอนมีรักเลย
เอาไปแล้ว เอาไปแล้วเอาคู่ไปแล้ว
ไปแล้วไปก็ไป
เห็ดเยอะ
เดี๋ยวจังคุ้มเจ้านะเมื่อกี้เนี่ยให้ฮอดเปรี้ยวถึงย่านไม่ได้ไปหาเห็ดคอยเบิ่งอยู่
ตัวเอาเขามา ไปตัวเอาน้องสาวพี่บลลี่ กันไปตัวเขามาจนได้เขาปวดท้องก็เอายาแก้ปวดท้องให้เขาเลยอ้อยเขาไปจนได้
พ่อแล้วจะให้ไอ้เดียวมันเอา ไปหาเห็ดเหมือนกันนะเขาว่าไปเด้
ครับวันนี้ก็
ไปแล้วค่ะ
ลุงป้าก็มา
ไปแล้ว
มาเอากระเป๋ามามาย้ายน้องน้ำมนต์นะครับ
ลาแล้ว
อืม มาย้ายน้องน้ำมนต์นะครับ
โอ้กระเป๋าเจ้าคืออาปากหักจกเอาเงินล้านเลย
อืม
ก็ยิ้มแล้วนะคะ
อืม
เดินทางปลอดภัย
ไป
เดี๋ยวตามไปนะคะ เดี๋ยวตามไปนะคะ
เอาเดินทางปลอดภัยลุง
เดี๋ยวตามไป
อืม
ขี่รถดีๆเด้ออย่าให้เขาแซงได้เด้อ
อ้าวมาสั่งว่า ไปแล้วค่ะไปดูนะคะ
อืม
เบิ่งเอาทางคุณกับสับลาบสับลาบ
โอ้ของดีเราเต็มรถอีหลีเนาะ
ไม่เป็นไปรออยู่นู่นแล้วค่ะลุง
ที่บ้านแล้ว
ไหนน่ะ
เอาเห็นอยู่เด้เมื่อกี้นี่
แกบอกว่าจะไปเอาของที่นู่นไปรออยู่หน้าบ้านไปไออุ่น
ว่าให้แวะแวะเพื่อจะอุ้นว่ะยอดเอาเด้อว่ะ
ไปเอาพัก ไปเอาเอ่อ ฟัก เอาลูกฟักนะคะ ไว้ไปแกงเออเปรี้ยวก็สำรวจนะคะดมทุกล้อ
เอาเจ้าฝากไอ้ยังไปให้เขาพูดหรือบอก
เปรี้ยวก็ยังไม่ถึงเลยเนี่ย
เอาคือบ่ฝากหัวใจว่างั้น
ไปแล้ว
โอ้ย มาสิฝากหัวจงหัวใจในจังหน่อย
ครับสวัสดีครับ โอ้
ตาอยู่นี่ตัวนี้
นึกว่าใคร
โอ้ตาแอบตะล่อมอยู่นี่เนาะ
อ๋อ อืม ตาก็นั่งอยู่ตรงนี้แหละ
เออตาซุ่มเงียบตัวนี้
อืม ถ่ายคลิป
จ้า
เออ
คอยได้ว่าคือรถไปแล้วยังอยู่บ่สัน
ว่าโอ้ ไปบ่ได้เด้อ ไปบ่ได้เด้อ
ตาเนี่ยอยู่นี่นะแกหัวใจกระชุ่มกระชวยได้นี่
เออ แต่อยู่กกอกเด้อ
อยู่นี่เราเราแกดีใจเมื่อคืนนี้ก็เห็นร้องเพลงจนเสียงองเสียงแอบ
ตักตั้งมั่นเด้อตั้งมั่นเด้อ ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว
เหมือนเหมือนเหมือนหนุ่มสาวกำลังมีความรัก
เออ
แม่จะให้
ตาชาญ
ไปได้
คอยเบิ่ง
นะบอก
ได้
ล่าสุด
อืม ได้
แกยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อ่ะ
อืม เอา
เห็นมี
ก็
มาไง
ก็ก็ก็มีความสุขเนาะ
แต่แต่เฮาเฮาก็เห็นตาซ่านอันมีความสุขเฮาก็ดีเจอได้ดีกว่าเฮาเห็นเล่าแล้วเราเศร้าเราสุขเฮาก็
อืม อืม อืม
โอ้ยเฮาก็คือจะดูเล่าได้เนาะเฮ้ย
หมดแล้ว เนาะ อืม
เห็นแกมีความสุขเราก็ดีใจด้วย
ใช่
ครับ อืม
จริงไหมจริงไหมจริงไหมเนาะจริงไหมเออ
อย่างน้อย อย่างน้อยป้าก็สบายใจในเห็นตามีความสุขนะตาจริง
เหรอ แน่นอนแน่นอนแน่นอน
เนาะเพราะว่าลูกของทุกคนน่ะ
แน่นอน
ถ้าเห็นพ่อแม่ทุกข์ใจน่ะ
ไม่มีความสุขหรอก
ไม่มีความสุขหรอก
โอ้แกก็มีไฟพิเศษด้วยนั่นน่ะ
อืม นะ
นาน
ไหนไหนไหน
เฮ้ย
ไหนโอ
แม่ใหญ่พัก้อีกต่างหาก
โอ้ตรงนี้โอ้โห
เขาโอนว่าไฟหังไฟมี่ด้วยหั่นน่ะ
นี่
โอ้บอกเฮ้ย
เออ โกนแล้วตัดแล้วตัดแล้วก็ออกมาอีกอยู่หืม
โอ้ ตาอย่าไปโกนมันเด้อ
เหรอ
โอ้ไฟหังไฟมี่
มีเสน่ห์ไหม มีเสน่ห์ไหม
มีเสน่ห์แล้วก็ไม่แพ้ลูกเขย
โอ้ถ้ามีเสน่ห์เอาไว้ยาวๆเลยถ้ามีเสน่ห์โอ้อยากได้เสน่ห์มากเหลือเกินเนาะเอออยากมีเสน่ห์มากนะครับ
ไม่น่าชงเลย
อื มเฮ้ย เอาไว้เลยมันจะให้มีเสน่ห์มากเลยนะครับ
ที่นี่เอาไว้ยาวๆเลย ตาก็เห็นลูกๆมาก็ดีใจเนาะตาเนาะ
โอ้ย
ใช่
นั่นแหละคือหัวอกของพ่อแม่เห็นลูกๆมีความสุขก็มีความ
หืม ฮะ เหรอ จะดีใจดีอ๋อดีใจแป๊บเดียวดีแล้วถ้าอยู่ถ้าจะถ้าอยู่นานก็
เอาไปใส่อีกค่ะบัดนี้
ผมไม่ได้ไปไหนอืมนึกว่าเฟื่องไปกับป้าแล้วโอ้ตาน้อยใจเลยตายแล้วบอกไปหมดหรือเปล่าอ่ะ
ตาชาญก็เฝ้าบ้านเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับ
ทำหน้าที่เฝ้าบ้านนะครับ
อาจารย์ก็เข้าบ้านเหมือนเดิม เป็นเป็นเป็นหลักให้ลูกให้หลานอยู่นี่แหละ อืมอยู่อยู่กับยูทูบเบอร์
ตาอยู่กับยูทูบเบอร์หน้าบ้านลุงนี่แหละ
หน้าบ้านเนาะ เนาะ
จะเหงาเด้
ใช่ใช่ฮะ
พระเอกกกอกคือตาชาญ
เนาะ
พระเอกวังเยี่ยมคือลุงพล
เด้อ ใครอยากเห็นตาชาญมากกกอกใครอยากเจอลุงไปวังเยี่ยม
โอ้
เอ
แต่
พระเอก
อ
เราไปสองที่เลยค่ะ
แห่งกกอก
ได้
กกอกแล้วก็วังเยี่ยมนี่แหละ
เออไปวังเยี่ยมก็ได้กกอกก็ได้เนาะอืม
แล้วคนนี้ล่ะ
จะไปครับผม
อาชีพนะกำลังขับรถมันกระโดดมันนำมาเลยนำหน้ารถเลยอาชีพ
คนไหนคนที่จะไปน่ะ
ครับก็สำหรับคลิปนี้
เก่งแท้กันน้องก็แม่น้อง
ไป อืมอะไรเนาะอะไรเนาะ อะไรเนาะเยอะแยะเนาะ
อืม แม่ตากินไหมนะ
ขอกินหน่อยขอกินหน่อย
นะเขากินหน่อยเอาให้ด้วยนะ
ขอกินหน่อยขอกินหน่อย
เอาให้อยู่บอก
ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเลยนะครับผมครับสวัสดีครับ